สวัสดีครับผมนะ สวัสดีผู้ชมนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้เป็นงานซ่อมเนาะ ลำโพง aiwa ลูกค้าส่งมาซ่อมนะฮะ อันนี้ เป็นป้ายหาเสียงหรือเปล่า ลูกค้าเขียนอาการมา คือแบบว่า คือเหมือนรู้ใจผมอะครับ <laughs> โคตรชัด นะผมปิดเบอร์กันอะ ผมปิดเบอร์โทรหน่อยเนาะนะฮะ นี่นะฮะ อาการ นี่นะฮะ มาซ่อมนะไอว่า อาการปัญหานะครับ เปิดใช้งานปกติ สัญญาณบลูทูธ ก็ตัดการเชื่อมต่อแบตเตอรี่กระพริบแดง สัญญาณ แบตอ่อน นำสายชาร์จมาเสียบก็ไม่หาย เหมือนชาร์จแบตไม่เข้า ตอนนี้แบตน่าจะหมดแล้วครับ รบกวน ซ่อมให้หน่อยครับ โอเค อาการก็คือแบบ สรุปก็คือตัวนี้เปิดไม่ติด เอางี้นะฮะ โอเค นะครับ สรุปก็คือตัวนี้คือเปิดไม่ติด แต่ว่าอันนี้คืออาการ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่มันจะไม่ติดนะ อืม ประมาณว่า อาจจะชาร์จไม่เข้าหรือเปล่า หรือแบตหมดไปอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นการสันนิษฐานนะ ของของลูกค้าเนาะ ก็เดี๋ยวเราผมมากรองแกะแล้วก็วิเคราะห์อีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป็น อันนี้ยังไม่ใช่บทสรุปนะครับ อันนี้คือการสันนิษฐาน คือการ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สังเกตอาการนะครับเนาะ แล้วก็เอามา เอ่อ เป็นไกด์ในการที่เราจะไปตรวจเช็คตรวจสอบนะครับ ก็อย่างนี้โอเคนะ เพราะว่าผมจะได้แบบโฟกัสไปที่ เบื้องต้นผมอาจจะโฟกัสไปที่ระบบชาร์จก่อน หรือไม่ก็แบตเตอรี่ หรืออะไรสักอย่างดูว่าเกี่ยวกับระบบไฟอะนะฮะ ทำไมมันถึงมีสาเหตุนี้เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ลูกค้าเขียนมาเลยนะ คือใบนี้เขาเขียนมาเลยนะ นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยว ก็เอานี้ขึ้น เอ๊ะไม่ดีกว่า อยากจะโฟกัสไปที่ เอ่อ โฟกัสไปที่แบตเตอรี่ก็ต้องเอา เอาข้างหน้าดีกว่า เอาข้างหน้าดีกว่านะเพราะว่าเราจะ เราจะ ขอมุ่ง มุ่งไปที่ มุ่งนะครับ ใช้คำว่ามุ่งเลยนะ <laughs> มุ่งนะฮะ โอเค นี่นะครับ เบื้องต้นนะฮะ เบื้องต้นเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวโฟกัสไปที่ แบตเตอรี่ก่อนเป็นหลักเลย หรือไม่ก็ตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ คือเกี่ยวกับระบบชาร์จอะไรเงี้ย ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี มีบอร์ด มีบอร์ด มีเมนบอร์ดสำหรับชาร์จนะฮะ ซึ่งถอดข้างบนก็ได้นะครับ ถอดตรงนี้ก็ได้ จะเห็นชัด แต่ถอดตรงนี้จะเห็นชัด ถอดที่หน้าดอกนะ ก็เลยตรงนี้ก่อนโฟกัสตรงนี้ก่อน คือหาพี่กีตาร์แต่ไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยว วิธีการคว่ำเอา อ่า มีเสียงก็แก๊กก็แก๊ก โอ้โห นี่นะฮะข้างในอ๋อลูกค้าทำมาแล้วอ๋อเล่นมาแล้วนะครับลูกค้าเล่นมาแล้ว ใช้คำว่าเล่นมาแล้วแล้วกันนะฮะ นี่ฮะใช้คำว่าเล่นมาแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงวะเนี่ย ทำไมมันหลุดมาอย่างเงี้ยผมไม่เคยเจอเลยอย่างนี้ โอ้มันหลุดเหรอเนี่ยกระแทกหรือเปล่า มันน่าจะหลุดมาจากข้างหลังนะครับท่านผู้ชมนะฮะเพื่อนๆนะฮะหลุดมาจากข้างหลังหลุดมาเป็นชิ้นนี้เลยนะ โอเคแล้วก็ อาจจะลูกค้าแกะนะเพราะว่ามันมีรอยแกะที่แบตมาแล้วไงเนี่ย แบตเตอรี่มันแบบ แบตเตอรี่มันแบบเปิดมาแล้วนะฮะกระจุยมาแล้วนะฮะนี่นะฮะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่กระจุยไปแล้วนะฮะนี่นะฮะเปิดซิงค์เปิดอะไรแล้วนะฮะโอเค เบื้องต้นที่ผมเช็คก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ยแบตเตอรี่แบบ ปกติจะมีสีฟ้าห่ออยู่นะแต่นี้เขาแกะกระจุยหมดแล้ว ขอวัดแบตอ่ะ เราจะโฟกัสที่แบตเนาะวัดแบตกัน แบตมีไฟเต็มอ่ะนะฮะไม่ใช่แบตแล้ว เนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าชาร์จไม่ไม่ใช่ว่าแบตหมดด้วยแบตไม่หมดนะฮะมีสิบสองโวลต์เต็มเลยนะฮะ ไม่ใช่ ไม่หมูแล้วนะครับถ้าอย่างเงี้ย <laughs> ไม่หมูแล้วไม่หมูแล้ว เดี๋ยวผมวิเคราะห์ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าดูแล้วน่าจะยากแล้วแหละไม่หมูแล้วแหละโอเค โอเคนะครับผมนะฮะเบื้องต้นนะฮะอันนี้เมื่อกี้เราก็จะลองแกะดูเนาะ ก็จะลองแกะวิเคราะห์ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ด้วยความที่รุ่นนี้บอร์ดเป็นสีขาวเนี่ยนะ นะฮะมันมีเนี้ยเนี่ยรอยเนี่ยไหม้เลยนะฮะไอซีตัวเนี้ยไหม้ เนี่ยไอซีห้าขาตัวเนี้ย เพราะมันเป็นสีขาวเนาะ เห็นเลยเหลืองนี่ไหม้เลย อืม ก็คือสรุปก็คือเป็นที่ตัวเมนบอร์ดนี้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ มันยังไง มันคือบอร์ดอะไร โอเคนะครับผมนะฮะจากการตรวจสอบนะครับ ก็ ตอนนี้คือเจอเนี่ยไอตัวเนี้ยที่ไหม้นะครับ ตัวเนี้ยที่ไหม้นะครับเนาะตัวเนี้ย ชุดเนี้ย จ่ายไฟเลี้ยงเอ่อตัวบลูทูธตัวนี้นะฮะตัว ซี พี ยู นี่นะฮะ ก็ตัวเนี้ย ซี พี ยู ตัวเนี้ยช็อต บลูทูธเนี่ยใช้บลูทูธเป็น ใช้บลูทูธเป็นตัวควบคุมมันเนาะ บลูทูธช็อตนะฮะ ต้องลองหาอะไรดูแล้วลองเสนอราคาลูกค้าดูเนาะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ สรุปก็คือต้องเปลี่ยนบลูทูธแล้วก็ต้องเอ่อซ่อมชุด regulator ตรงเนี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนว่าเขาจะ ว่ามันจะไปต่อได้ไหมเนาะครับ